โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ผม Moth Sky นะครับ อยู่เกม Minecraft นะครับผม ในสำหรับใน EP นี้เราก็ จะมาทำการขยายฟาร์มนะครับก็จะเป็นฟาร์มไก่กับฟาร์มข้าวนะแล้วก็ EP นี้ก็เราอยู่กับ Minecraft นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าแบบเข้ามาดูนะครับ เข้าแบบช่วยกันติดตามนะครับก็ ถือว่าเป็นกำลังใจได้อย่างดีมากเลยนะ แต่ถ้าแบบผู้ติดตามมากกว่านี้ก็จะดีมากเลยนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะ ที่ เข้ามาติดตามนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มขยายฟาร์มกันเลย นะครับผม ผมก็ได้แบบเคลียร์พื้นที่ไว้ส่วน หนึ่งแล้วล่ะเคลียร์แบบให้มันโล่งขึ้นนะก็จะเป็น บริเวณนี้เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มตรงบริเวณนี้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อน เรื่องตรงนั้นผมก็ได้เคลียร์แล้วนะเอ๊ะ เราจะทำตรงนั้นหรือจะทำตรงนั้นดี ถ้าทำตรงนี้มันก็จะง่ายกว่านะแล้วก็พื้นที่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นเราจะเอาแบบ เอาไปทำเป็นบ้านหลังใหม่ของเราดี ถ้าเอาตรงนี้เป็นบ้านมันก็น่าจะสวยอยู่นะ แป๊บนึงนะครับทุกคนผมขอคิดก่อน หรือจะทำฟาร์มตรงนี้ดี เดี๋ยวเราทำฟาร์มตรงนี้ก็ได้เนาะใกล้น้ำด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมของก่อน ขยายฟาร์มขยายฟาร์ม ปึ๊บแล้วก็ผมได้ไป เล่นนอกรอบมานะครับก็ได้ของมาเยอะอยู่แล้วก็ไปเจอในส่วนของกองโจรมาด้วยนะก็เลยได้หน้าไม้มาด้วยอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเจอฝูงแกะมาด้วยก็ทำเตียงมาแล้วนะ โอเคไป เราเคลียร์ของกันนิดหน่อยนะครับเอาเนื้อไปเก็บก่อน เนื้อเก็บนี่ เราได้เนื้อมาเยอะมากบอกเลยเนื้อแบบเยอะมากๆปึ๊บ เอาเหล็กมาเก็บก่อนเหล็กใช้ไปเยอะมากนะแต่เรา ใกล้ถึงเวลาที่เราลงและลิ้นพันใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องลงไป ฟาร์มในส่วนของแร่เพิ่มแล้วนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ เก็บของที่เราแบบไม่ได้ใช้ เข้ากล่องไปก่อน ปึ๊บ โอเคต้นไม้นี่เดี๋ยวเอาไปปลูก ดินเอาไว้เผื่อก่อน ไม้เก็บ ตัวครับโอ้ย ตัวครับไว้นี่ แล้วก็ นี่เก็บไป ขนแกะ22อันโคตรเยอะ แล้วก็นี่9อันขนแกะดำ ปึ๊บธนูเก็บ หน้าไม้เก็บ เราต้องใช้ เดี๋ยวเราต้องใช้ไอ้ที่นี่เดี๋ยวเรามาก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปครับเพิ่มเติม ปึ๊บนี้มานี้เก็บไป แป๊บๆกล่องจะเต็มแล้วอ่ะ เนื้อเน่าปึ๊บ เดี๋ยวนะอันนี้เก็บใส่นี่ ในมุมเก็บ ผ่าน นี่มานี่เดี๋ยวไปเก็บไว้ในกล่องแร่นะครับ ปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไป แล้วก็ไปครับ ครับอะไรวะ ครับอันนี้มา ปึ๊บเอาเป็นไม้ก็พอนะครับ ไม่เปลืองเลย <laughs> โอเค ปึ๊บเดี๋ยวนะ ซีดเรามีเยอะมาก เอามาก่อน เป็น2อัน เดี๋ยวตรงนี้เราทำเป็นรั้วนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ผมว่าเอาตรงนี้ออกด้วย ไอ้ทรายตรงเนี้ยมันไม่สวย เอาออกก่อน เอาออกเอาออกเอาออก เอาออกไปเอาออกไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ผมมีอีกเกมหนึ่งที่แบบอยากจะ ทำคลิปนะครับก็จะเป็นเกม Red Dead Redemption 2 นะ เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ เป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับเป็น ผมได้ลงมอดแปลไทยไปแล้วล่ะแล้วก็ได้เล่นแบบเล่นไปบ้างแล้วนะแต่แบบอยากทำคลิปลงอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนดูหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะลองทำสักแบบ EP 2 EP ดูนะครับว่าจะแบบมีผลตอบรับดีไหมอะไรอย่างงี้นะ นี่ผมอยากทำมานานแล้วล่ะแต่ว่า ยัง ไม่ค่อยมั่นใจว่าคอมจะไหวไหมนะ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ใจรอกันนิดนึงถ้าใครอยากดูนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บพังอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เอาหินก็ได้วะ ว่ามันจะพังง่ายขนาดนี้นะ หินหินหิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอามาสองอันเลย ปึ๊บ ถ้าเราทำฟาร์มตรงนี้เสร็จมันก็จะแก้ปัญหาเรื่องอาหารได้ไป นิดนึง ขุดตรงนี้แล้วก็ นี่นี่ สักสองช่อง โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอเค นะขุดมา ขุดเป็นแนวยาวเลย โอเค แล้วก็ แป๊บนึงนะครับทุกคน เติมน้ำให้เต็ม อีกนิดนึง นี่ แล้วก็ต่อเลย ปึ๊บปึ๊บเราจะเอาฟาร์มข้าวไม่ใหญ่มากนะเพราะว่าเราจะแบ่งไว้เลี้ยงพวกแบบพวกไก่ด้วยนะ ไก่เราก็จะเลี้ยงในนี้แหละ โอเคนี่ก็วางไป มันจะโตให้กูไหมเนี่ย ฟาร์มเราอาจจะดูแปลกๆนิดนึง ปึ๊บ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  โอเค ก็วาง วางวางไปวางวางวาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บวางวาง นี่พอได้อยู่นะทุกคน ก็สวยอยู่แหละ มั้ง เราไม่เน้นสวยนะเราเน้นแบบ ผลิตไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะประสิทธิภาพนะครับ เอาแบบให้มันปลูกได้เยอะพอ โอเค แล้วก็อันนี้มันต้นแตงโมวะ แตงโมถ้าจำไม่ผิดต้องปลูก ไง มันปลูกไม่ได้อะ ไงวะแตงโม หรือว่าต้องเอาไปทำเอาเป็นเมล็ดอีกเหรอ นี่ก็เมล็ดไม่ใช่เหรอวะ ช่างมัน เนาะ ปลูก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  ตรงนี้ขุด แล้วก็เอาน้ำวาง เราจะแบบให้แบบมัน น้ำทั่วถึงนะครับ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเอาอีกสักสองแถว สองแถวตรงนี้ ขุดยาวเลย ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ วาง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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาหมด แล้วก็ไม่เป็นไรโอ้จะตีทำไมหรอก ตรงนี้ขุดเป็นน้ำไป สัก4ช่อง เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำในส่วนของรั้วนะครับ รั้ว ปึ๊บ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  โอเค ประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวไปทำรั้ว รั้วต้องใช้ไม้ ค่อนข้างที่จะเยอะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ได้เท่าไหร่ เอามาก่อน อันนี้15ปึ๊บ สติ๊กหมด เอาสติ๊กมา โอเค ปึ๊บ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  อีก12เดี๋ยวเราไปวางก่อน มีท็อตไหมอ่ะนี่เอาท็อตมา โอ้ย ปักท็อตโอ้ยแม่งแมงมุมมาเกิดตรงนี้แล้วเนี่ย ปักท็อตก่อน อันนี้เลยแมงมุม โอ้ ตายโอเค แล้วก็นี่เลย วาง โอ้โอ้ย งอไปหมดเลยเอา หนักเลยทีนี้ โอ้ยโอ้ย วางผิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค น่าจะใช้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เลยนะ ขาเพิ่มขาเพิ่ม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็นี้ ใส่แม่งไปมั่วอ่ะ ปึ๊บได้ไป12นี่วางนี่ โอเค ได้ไปอีกนิดหน่อย เอ้ย ได้มาแค่6กันเองเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางนี่ปึ๊บปึ๊บ เราอาจจะต้องไปตัดไม้เพิ่มนะนี่ ไม้ไม่พอ มีไม้อีกไหม มีอีกนิดหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นมา แล้วก็ คราฟไม้ ได้เท่าไหร่ อุ้ยได้เยอะอยู่นะ อาจจะพอก็ได้ มั้ง ปึ๊บ แล้วก็ โอ้โหเลย ครับมา กดมาให้หมด ได้27 อัน พออยู่แหละ ปึ๊บปึ๊บ วางมาโอเค นี่ปึ๊บ เราต้องตรงนี้มันติดน้ำด้วยว่ะ เดี๋ยว นี่แก้ปัญหา แล้วเราก็ต้องใช้ที่มันเป็นประตู เป็นประตูอ่ะ อันนี้ ไม้ไม่พอเว้ย เราตัดไม้เพิ่มก่อน ขวานขวาน ขวานขวานก็จะพัง อะไรวะเนี่ย เอามาก่อน ครับขวานใหม่ ครับขวานใหม่ครับขวานใหม่ ปึ๊บ ใช้ขวานที่มันจะพังให้มันพังไปเลย ก็เดี๋ยวปลูกต้นไม้เพิ่มด้วย ปลูกไว้แถวนี้แหละ ไก่ตอนนี้แล้วก็ <laughs> เต็มเล้าเลยอ่ะ ไก่เต็มเล้าเลย โอเคไปเดี๋ยวเราตัดไม้ก่อน อุ๊ยเชี่ย ตกใจหมด มาแต่ใส่ก็ไม่รู้ มาแบบไม่บอกไม่กล่าวเลย โอ้ยเชี่ยตกใจ ขวัญอ่อนจังเลยกู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค อุ๊ ไม่เป็นไรยัง ได้อยู่ อะไรของมึงอีกเนี่ยแมงมุม มาดิ เอ๊ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวอุดรูตรงนี้ก่อน อุดรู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  โอ้ย มาเต็มเลยอ่ะ ดาบ มาดิ มา โอเคจบ เฮ้ยได้มันฝรั่งมาด้วยเดี๋ยวฝรั่งไปปลูก ตกใจ ไปเดี๋ยวเราเอามันฝรั่งไปปลูกด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันฝรั่ง มีอันเดียวแล้วก็ปลูกไป ปึ๊บโอ้ย โอเค เราติดท็อตก่อน วางยากจัง โอเค โอ้ยวางยากอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ตรงนี้อีกอันตรงนี้ก็ได้ ค่อยๆวาง อ่ะเรียบร้อย ไปครับทุกคน เราทำประตู ไอประตูเนี้ย ปึ๊บ โอเค ตามอันนี้มาเยอะๆแล้วก็ประตูนี้ มาหนึ่งอัน แล้วก็รั้วอีก รั้ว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 โอเค เราต้องทำเผื่อในส่วนของไอฟาร์มไก่ด้วยนะ โอเคเรียบร้อย สวยงามต่อไปก็เป็นฟาร์มไก่ แล้วไอ้ต้นเนี้ยเมื่อไหร่มันจะหายไปสักทีเนี่ย ไม้มันยังไม่หมดอีกเหรอวะ เฮ้ยมันยังไม่หมดนี่ ตอนแรกคิดว่าหมดแล้วงงอยู่ทำไมไม่หายไปสักที หมดยัง ตีดูหมดยังวะ เฮ้ยแอปเปิล drop โอเคหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำ ฟาร์มไก่ต่อเลย อยากเอาไอ้ตรงนี้ออกไปก่อน มีดินตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวดินตรงนั้นออกเพิ่ม ปึ๊บปึ๊บ นี่มา โอเค กินเนื้อก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขุดขุด โอ้ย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  ขุดเพลินไปหน่อย ขุดเพลินขุดเพลิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเรียบร้อย ประมาณนี้น่าจะโอเคอยู่นะ เราก็จะต่อมาเลยนะครับ ปึ๊บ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  บอกมาสักประมาณนี้ ก็ยื่นมาจนถึงสุดนี่เลยนะ เราต้องการ รั้วอีกค่อนข้างที่จะเยอะ ปึ๊บ นี่มานี่ โอเค ปึ๊บ จะได้เท่าไหร่วะเนี่ย ปึ๊บ โอเคเอา ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยวางแบบงงงงงงกูทำอะไรเนี่ย โอ้รั้วบ้านเลยทีนี้ ขับไปขับมารั้วเต็มเลย ปึ๊บปึ๊บ มันจะเลยไหมวะ เลย โอเค ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปล่อไก่มาอีก น้องไก่น้องไก่ น้องไก่ไปคอกใหม่กันเถอะ น้องไก่น้องไก่มานี่น้องไก่เดินตามมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดินตามมานี่ดิ เฮ้ย เดินตามมาเดินตามมา ออกไข่ไม่หยุดเลย <laughs> เดินไปออกไข่ไป ยอด อภิชาติฟาร์มเลยอะทีเนี้ย มานี่มานี่เออเข้ามาเข้ามา เข้ามาเออให้รางวัล ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวน้องไก่จะได้อยู่สบายขึ้นนะครับ ว่า เราจะใหญ่ขึ้นโอ้ ไข่ไก่อย่างเยอะ ต้องได้สักตัวนึงแหละ โอเค แล้วก็ติดท็อตไว้ด้วยนะ ปึ๊บ นี่แหละฟาร์มของเรา สวยงาม ได้อยู่ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเคลียร์ ฟาร์มเก่าทิ้งก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้ง ผมอยากเลี้ยงไอ้นั่นอะ พวกวัวอีกอะ เดี๋ยวเราต้องไปหาวัวมาเลี้ยงนะครับ จะมีให้หมดเลยวัวแกะ เลี้ยงแม่งให้หมด อุ้ยต้นไม้โตต้นเบลอ โอเค เดี๋ยวเรามีแผนจะไปสร้างบ้านต้นไม้ด้วยนะ น่าจะเป็นต้นตรงนู้น ต้นนู้นน่ะ สูงสูงนะครับ จะไปสร้างบ้านต้นไม้ด้วย ไข่เต็มเลย เก็บไข่เก็บไข่เก็บไข่ไปขาย เอ๊ะ ไข่เต็มเลยอะ โอเค ตอนนี้ข้าวเราก็เริ่มโตแล้ว โอเคนะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน วี วีบุยบุยบุย